จริงๆบางว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าแบบเขาก็พิเศษสำหรับเราแคร์ความรู้สึกเขาด้วยหมายถึงว่าก็แบบให้เขารู้ว่าเขาก็แบบ ก็ special กว่าคนอื่นว่าไม่จำเป็นต้องแบบ มานั่งเรียกกันหรืออะไรเงี้ยบอกหรือบอกให้แบบคนทั้งประเทศรู้ว่าเราเป็นอะไรกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาถ่ายรูปเก่งก็ต้องชื่นชมค่ะเขาจะได้มีแรงถ่ายต่อไป
ตอนนี้มาอัปเดตความสัมพันธ์กันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ดีค่ะน่ารักดีค่ะก็มีความสุขดีค่ะแค่แบบ เป็น feeling แบบตื่นมาให้กำลังใจกันอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะน่ารักน่ารักอย่างที่บอกคือไม่อยากแบบไปกำหนดสถานะอะไรในทางสื่ออะไรอย่างงี้ด้วยแต่ว่าเหมือนแบบจริงๆบางว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าแบบเขาก็พิเศษสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบว่าจะใช้คำว่าแฟนกันเมื่อไหร่
คือจริงๆก็ไม่ได้มานั่งซีเรียสพูดคุยเรื่องนี้อายุแบบโตเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือตอนเป็นเด็กเราอาจจะแบบเอ้ยเมื่อไหร่จะแบบต้องกี่เดือนกี่เดือนเราเป็นแฟนกันใช่ปะแต่พอตอนเนี้ยปังแบบปังรู้สึกว่าปังโตแล้วปังก็ไม่ได้แบบไปโฟกัสตรงนั้นแต่ว่า คือจริงๆทำอะไรทุกๆอย่างก็จริงๆก็ค่อนข้างเปิดเผยนะคะก็แบบลงรูปอะไรก็ทำตัวให้เป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปังว่าปังก็แบบแคร์ความรู้สึกเขาด้วยหมายถึงว่าก็แบบให้เขารู้ว่าเขาก็แบบ ก็ special กว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องแบบ มานั่งเรียกกันหรืออะไรเงี้ยบอกหรือบอกให้แบบคนทั้งประเทศรู้ว่าเราเป็นอะไรกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทะเลบ่อยมากก็คือส่วนใหญ่ไปเที่ยวทำไมถึงแบบไปเที่ยวทะเลอย่างนี้บ่อย
<laughs> คือจริงๆอ่ะเป็นคนชอบเที่ยวทะเลอยู่แล้วแล้วเขาก็ชอบเที่ยวทะเลเหมือนกันด้วยมั้งเราไม่รู้เหมือนกันค่ะก็เดี๋ยวไปที่อื่นด้วยเหมือนกันค่ะแต่เหมือนทะเลบ้านเราสวยไงอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าแบบเป็นตากล้องทุกมุมสวยทุกรูป
แล้วเขาถ่ายรูปเก่งก็ต้องชื่นชมค่ะเขาจะได้มีแรงถ่ายต่อไป
เรียกว่าเป็นข้อดีแหละ
เขาก็ตั้งใจเขาตั้งใจเวลาเขาแบบว่าไปเที่ยวอะไรเงี้ยเขาเตรียมไปหลายอย่างเลยค่ะแบบกล้องฟิล์มกล้องใดๆกล้องฟิล์มหลายอันเลยก็แบบมีกล้องโพลารอยด์มีอะไรด้วย
อันนี้คือที่บ้านทั้งสองครอบครัวก็คือรับรู้ใช่ไหมคะว่าเราแบบกำลังแบบ
จริงๆก็รับรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะจริงๆเหมือนแบบปางเป็นคนสนิทกับครอบครัวมากๆส่วนทางเขาก็เหมือนกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบมีอะไรคล้ายๆกัน
ตอนนี้เป็นความสัมพันธ์ยังไงคะ
เป็นคนพิเศษแล้วกันค่ะ <laughs> ไม่รู้จะบอกว่าอะไรอ่ะก็เป็นคนพิเศษเขาก็พิเศษจริงๆค่ะ